อไม่ไม่ไม่มาทำอะไรอ่ะเพื่อนทำอะไร
อืม รู้อยู่ห้องสาม
ยาอะไรยาอะไร
แก้เจ็บมันหมดที่ปวดฟันอ่ะ
อ้าวก็เห็นพี่แบมเขาโทรไปบอกฉันว่ากินยาลดลดความบ้าจริงหรือเปล่า
หมดเนี่ย มีได้อยู่แล้วมีเงินอยู่สิบบาท
ใช่เหรอ
กูยังไม่ได้
ไม่ยายายามันเขียนว่าอะไร
บอกไม่ตรงเลย
รถบ้า
ไหนได้ดูเออ
อันนี้แก้เจ็บอันนี้แก้นะ
ไหน
ลดบวมกินได้ทีละเม็ดสองเม็ดเลยหลับไหม
เออเออเขายุบไปเยอะแล้วนั่นน่ะ
ตอนที่หลับตอน ตัวเม็ดนึง ไหนแก้หายยังแผล
ไม่ต้องดู
อืม
ดูไม่ได้เลย
อ้าวแล้วแบมเขาบอกว่ายาลดความบ้าใช่หรือเปล่า
งั้นเอาเม็ดนึงให้แบมนี่
อืม
เขาบอกฉันเมื่อกี้อ่ะ
เอาแก้เจ็บ มันตัวเดียวกันเลยที่โรงพยาบาลกูซื้อมาให้กูไปโรงพยาบาล
อืมอืม
อันนี้หมอไหนโรงพยาบาลนี่
เออ
ไหน
นี่
หมอจิตเวชอะไม่เห็นเหรอ
เออเออ
วันไหนนี่ตุ้งตะแกรง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
กลุ่ม
กลุ่มตะแก
ที่ว่าแกไปหาหมอวันไหนเดี๋ยว
เฮ้ยเพื่อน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 ถามเฮ้ยเพื่อนถามจริงๆเคยเคยเคยอยู่โรงพยาบาลศรีธัญญาไหมถามจริง
กลุ่มตะแก
ไปมาแล้วก็ไปแล้วก็ลัด
อ้าว
เออ
มานี่
อ้าวแล้วแล้วเข้าศรีธัญญาเพื่ออะไร
กรุงเทพนี่ราชบุรีนี่นี่ไง
ไม่ไม่แล้วแล้วเธอเข้าไปเพื่ออะไรศรีธัญญา
เออ
เกษมนี่ฮะ
ไม่เข้าไปไปทำไมศรี
รักษาบ้าดิกินอะไรก็ได้ต่อไปอ่ะ
อ้าว เอาแกบ้าเหรอ
กินอะไรก็เป็นกินเป็นมาตั้งแต่ผิดไปตั้งแต่พูดไม่ได้ก็เป็น
เอาฉันไม่รู้เนี่ยว่าแกมารักษาเขาบ้า
บางวันสูบยาก็ไม่เป็นอีกนะ
เอาเหรอแล้วยาแล้วดีขึ้นไหม
เออ ได้ไปไหนก็สะดวกกินกาแฟได้ไหมใช้แต่กาแฟเป็นอีกรักษาได้อีกหายอีกโรคเลยอ่ะ
เออ เออ เหรอ แล้วสรุป
นานจะเป็นขึ้นมาอีกก็ไป
แล้วสรุปแล้วที่ออกจากโรงพยาบาลศรีธัญญามาเนี่ยมามาอยู่บ้านหมอปลาแล้วแล้วหายบ้ายัง
มันจะเดิน หายแล้วแต่ตัวนี้ก็ให้เอาเม็ดหนึ่งแล้ว
หายแล้ว หายแล้วเหรอเหรอโอ้ฉันดีใจด้วยนะที่เธอหายจากเนี่ย
หาย
แล้วไปอยู่โรงพยาบาลที่นู่นอ่ะ
แค่บวมนี่มันลด
เออ
ฟัง
เม็ดเดียวได้
เออ
เวลาไปอยู่โรงพยาบาลนู่นอ่ะ เคยทำผิดกฎไหม
พูดกินน้ำเยอะ
เคยไหมเคยเคยเคยแหกกฎเขาไหม
ถ้าคนดีนี่
ถามว่าเคยทำผิดกฎไหม
อืม
ผิดหมายว่า
เออเออ
กินยากินยานี่ไม่
เออ
เออ
กูอยู่เกือบสองอาทิตย์เอง
เออ
สามเกือบสี่อาทิตย์ประมาณจุดเจ้าจะต้องไปเดือนสองอาทิตย์ค่อยกลับมาก่อนแต่ว่าสี่สิบตัวเม็ดนี่เม็ดนึงนะ
เนอะ
แล้วไปซื้อไปซื้อบุหรี่ตรงไหน มีบุหรี่ขาย
บุรีเขาไม่ขาย
<laughs>
อ้าว
มันตึกต่ำๆอยู่ที่เกษมสุขอ่ะไอ้ซอย
เหรอ อืม
ราชบุรีนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่
ระดับใกล้ๆกาญจนบุรีอ่ะ
อืม
ในเมืองแถวดอนเมือง
แล้วแล้วหมอก็ให้กินยาเธอกินครบไหมยา
เกษตรศาสตร์ทางไอ้คอนโดค่อยอ่ะ
เหรอ
ออกซอยยี่สิบสี่อ่ะ
อืม ไม่มาคุยเรื่องเดียวกันมั้ย
ลาดพร้าวยี่สิบมานั่นแหละซอยนั่นแหละ
อืม แล้วสรุปแล้วเรา
ศรีธัญญานี่หมายว่า
เออเออเออ
สีธัญญา
ฟังก่อนส่งก็ยังไม่ไป
เออศรีธัญญาเออเอา
มันตึกต่ำๆเลยเก่ามัน
อืม
แต่ถ้าขอนแก่นนี่คนอยู่ในนั้นอุบลก็ไป
มันก็ไปมันทั่วเนี่ย
ถ้าแบบนี้เนี่ยกินที่อเมริกาก็มียาแบบเนี้ยแต่ว่ากรุงเทพมันหาย
เออโอ้ไปทั่วเลยเหรอ อืมอืม
เอ็งไปทำอะไรที่ขอนแก่นนะ
แล้วก็เสร็จ
เออไปทำอะไร
มันโดนพวกกู ก็รักษาหาบ้าแบบนี้แหละ
เหรอเอาสาบ้าน <laughs> สรุปแล้วมันกี่โรงพยาบาลมันเนี่ย
อย่างใจกูเลยสงสารกู
เออสรุปแล้วแกแกมันอยู่กี่โรงพยาบาลแน่เนี่ย
ไอ้เรื่อง
เอ็งไปมาทั้งหมดกี่แห่ง
เออเออกี่โรงพยาบาล
อ่ะ
มาหมดกี่โรงพยาบาล
ที่กูพูดรู้อยู่ว่าสี่สิบมึงมาไว้ตัวไหนอะ โรงพยาบาลศรีธัญญา
เออแล้วก็อะไรอีกที่ไหนอีก
ขอนแก่นอุบลโคราชไปหมดในประเทศไทย
ไปหมดไปทุกที่เลยเหรอ
มีแต่ประเทศไทยต่อไปเขาจะที่ถึงเขาจะเขาจะเอาบินกลับไปอยู่เมืองนอกด้วยใช่ไหมที่โรงพยาบาลเออ
อ๋อเราจะ เหลือเหลือแต่เมืองนอกยังยังไม่ได้ไปใช่ไหม
คนเอาคนกลับไม่ใช่เอาคนกลับเยอะ
อ๋อรอเราไปเมืองนอก
เอาไปแล้ว
อย่างนี้เธอก็ต้องขอเงินเฮียนัทแล้ว
บินไปแถว เกษตรไอ้ บ้านพักตรงไหนว่า
เออ
เหลืองมันบริษัทอะไรนะของภูเขา
แล้วทำพาสปอร์ตหรือยัง
เขาอยู่ในนี้เขาอยู่ประเทศไทยเนี่ยแต่เขาบินกลับไปด้วย
เออจะบินกลับไป
บางคนว่าอยู่เมืองนอกเขาจะลงรถบินกลับเอาแต่บางคนเออแต่เป็นบ้านเราสี่สี่มันอยู่เออ
เอ้ยจะไปมันต้องมีพาสปอร์ตนะ ทำพาสปอร์ตก่อนนะ อืมหาหาทั่วทั่วประเทศประเทศไทยนี่ไม่หายแล้วจะไปประเทศนู้นจะหายไหมเนี่ย
แต่ไปห้องทางหมด
<laughs> จะไปป่วนเขาที่นู่นไหมเนี่ย
อยู่ประเทศนอกไม่มีเสียญามีกรุงเทพที่เดียว
อ๋อมีที่เดียวเหรอถึงยังเมืองนอกไม่มี
มีไหมแบบนี้แต่ว่าค่ายอยู่ประเทศนอกอ่ะประเทศไทย
อ๋อ แล้วแล้วสรุปแล้วว่าที่เข้ามาทุกที่เนี่ยหายยังเธอหายยัง
หาย
หายแล้ว
ดูแล้วก็กินอะไรก็ได้
อ๋อหายแล้ว
แล้วอยู่ที่เนี่ย อยู่ที่เนี่ย
แล้วอยู่ที่เนี่ย
ที่หายหายจากศรีธัญญาก็มาถึงนี่ประมาณ
เออแล้ว ยังไง
ไปศรีธัญญากี่รอบรอบเดียวอะ
เออ <laughs> ถามพี่แบมอีกพี่แบม
ธัญญา
<laughs> พี่แบมตอบมาสิ
เดี๋ยวศรีธัญญานี่มันอยู่จังหวัดไหนวะ
ถามพี่แบมเนี่ย เออ เออถามพี่แบมพี่แบมเขารอบรู้อยู่แล้ว
กรุงเทพมหานคร
ทุกจังหวัดพี่แบมเข้าไปมาหมดเหมือนกัน
แถวเกษตรศาสตร์แถวหลังคอนโดบุคอยอะ
เออ
ตรงเดือดตรง
ไม่มีคอนโดอีกเหรอ
ตรงนั้นมันไม่เข้ามันเป็นลาดพร้าวสิบสองหรือเปล่า
นะพี่แบมมีมีคอนโดด้วยเหรอ
เกษมสุข รู้จักเอา จังหวัดเกษมสุขในดอนแถวกรุงเทพอ่ะ
เออแถวไหนวะ
ทางเข้าสระบุรีหรือเปล่าบางพีอ่ะรู้จักไหม
แถวไหน คอนโดอ่ะแถวไหน
คอนโดอยู่มอรังสิต
มันก็ไปมาทั่วทั่วเนี่ยมองดูแล้วอะ
มอมีแต่คอนโดทุกคนขายของกินพี่ใหญ่ไม่ได้เข้าไปไปซื้อเคียงล่าง
อืม สรุปแล้วมันหายแล้วใช่ไหมเนี่ย
แล้วเกษตรศาสตร์
แล้วแล้วเรามาอยู่นี่เพื่ออะไรเนี่ย
มาเอายาที่กิน
บ้านหมอปลาเนี่ยฮะ
ยาเสพกินไม่ได้
ไม่ถามว่าอยู่บ้านหมอปลามาเพื่ออะไร
ไม่เธอ เพื่ออะไรเนี่ยมาที่เนี่ย
มาเปิดห้องข้างในอ่ะ
มาเปิดโรงแรม
อืม มีตอนนี้
แล้วจะเปิดโรงแรมเพื่อ
ได้ไหมแบบนี้
ใครมาอ่ะโอเค
ที่
อืม
ใครมา
ไอ้นั่นไอ้เนี่ย ดี
ตอนนี้คิ้วพี่หน่อยเลยพี่แบมสีดำไหม
ของข้า
อืม
อันนี้บอลจะกินแล้วสดชื่นนะ
อืม
หลับนะ
อืม
เอ็งไปขอยาตะวันเนี่ยหลับแน่ กินแล้วสดชื่น
ตรงนี้หลับตรงนี้
อย่าบ่ายโมงไปเพื่อนเลยนะ
ให้ไปอยู่จะให้ไปอ่ะเพราะว่าเขาเปิดออกไปเขา
กูขออนุญาตผู้ใหญ่ปลาก่อนสิ
เออเห็นไหมเออต้องของยับใหญ่ปลาก่อนจะไปไหน
เออบอกว่าไป
วัน
มาไหนไม่
เพื่อนอีแบม
นี้
ได้
มัน
สงสัยญาติจะมา
เออที่นี่เขามีกฎ
เลิก
อืม
ระเบียบ
ญาติจะมาไอ้ยามจะมา
เธอก็บอกผู้ใหญ่ปลาสิว่าพี่แบมชวนออกไป
เออ
เออเอ่ยชื่อพี่แบมเลย
บอกว่า
เอาแล้วกูจะเอาไปกับ
บอกว่าไปเพื่อนอีแบมมันไปกลุ่มตะแก
เออ
ไปรับยา
ไปรับยาที่ไหนที่ที่ไหนนะกลุ่มสแก
มันไม่ให้ไปหรอกแบมรู้อยู่
ใช่กลุ่มตะแกเพชรบุรีอ่ะนี่แหละ
เพชรบุรีอ่ะ
แบมไม่ให้ไปทีมีแต่ว่าไม่ไปอยู่บ้านอยู่บ้าน
เออ
มึงไม่ป่วยมึงก็ไปเหรอแบม
ก็แกยังไม่ได้ขอผู้ใหญ่ปลาแล้วแกก็พูดเองเออเองก็ขอผู้ใหญ่ปลาก่อน
แบมมันมันไม่บ้ากันไปคนที่ไม่บ้าเขาจะเขารู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไรถ้าคิดออกมาได้รู้ว่า
เออพี่แบมแปลว่าพี่แบมบ้าเนี่ยไปที่นู่นน่ะกลุ่มสแกน่ะเขาไม่บ้าจะพาไปได้ไง
รู้ว่า เอออะไรผมก็เลยไม่คือหรือตาก็เลยเดินออกมา มาเลย
นี่ก็โอ้โห
ว่าสิ
นี่เดินไปทำอะไรนู่นน่ะ
เออ
ไปทำอะไร
เดินไปห้องน้ำนะ
ถามจริงไปกินยามายังเนี่ย
ยัง
อ้าว
เออ
อ้าวอ้าวอ้าว
จ่ายตังค์สี่สิบดิ
เออ
ไม่มี
ผมบอกให้กูหยิบเอาเลย
ฉันให้คือเมื่อวานนี่วัน
ป้า
วันละร้อยยังใช้หมดเลยเหรอบอกให้ใช้สองวัน
ป้าเนี่ยเขายิ้มเองเองนะเอามาให้ห้าสิบบาทยังไม่ให้เลย
เอาต้มเอาต้มมา
เออ เมื่อวานฉันก็ให้เจ้าแล้ว
จะกินไหมนี่
เอาไปเถอะ
โอ้ไปไหนลูก
เอา
เอาเร็วๆค่ะเดี๋ยวรอที่หน้าห้องเนี่ยออกกำลังกายได้น้อยด้วย
ทำไม
เอากระป๋องกับน้ำไอ
ไปที่สมจิตไปกินยาไป
เออเร็ว
ดูดูดู
ย่าเรียกไปกินยา
เดี๋ยวไม่ยากช่วยทำงานก่อนเร็ว
ไปกินยาก่อน
วันนี้เขาเจ้ามาให้กูไหม แยกเกตนะ
เออเอาไปหมดแล้วแหละ
อืมอืม
แล้วก็ไปกินยานู่นด้วย
ไม่เจ้าหายยัง
อืม
หายแล้ว
ไม่ค่อย เอาไว้ค่อยกินมาได้ปวดหัวเขาจะได้ไม่ผิวขาวอ่ะ
อืมอืม
อืม
แก้บวมเขาไม่หลับ
อืม อืม
พารามี
อืม
บอกว่าไปกินยาก่อน
ได้กินก่อนกลับกินได้
อืม
ไปแก้ตัวเลย
แล้ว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 เธอแล้วเธอไม่คิดจะชวนพี่แบมไปกินยาด้วยเหรอ
ยา
เออ
ผิวเปลี่ยนกัน
เออ
แล้วไปเช็คไม่เอา
เออเออ
ไปกินยาก่อน
เออแล้วเออแล้วแล้ว
เออไปกินยาเลย ไป
ไปกินเหล้าด้วยนะ
เออชวนป้าย่าไปกินยามั้ง
เออ แกจะชวนพี่แบม
พักพักไปเลยกลับมาอย่าง
แกเธอต้องชวนพี่แบมไม่ได้ชวนฉัน
พระอยู่ข้างบน
เออก่อนกี่โมง
เฮ้ยพระเธอไม่ต้องไปส่งกันเดี๋ยวไอ้น้องอาร์มเขาไปส่งเองแหละพระอ่ะ เออไปกินให้ให้เรียบร้อยก่อน ไม่ใช่ไม่ อะไร เออเดี๋ยวจะไม่ได้ทำในห้องนี้รอแม่แป๊บนึงนี่ไง ปล่อยอู้แล้วไปเอากระป๋องกับผ้ามา แมวไม่เลี้ยงหรอกมันมาเอง ไปเพื่อนเธอโชคดีนะกินให้เรียบร้อยนะแล้วมาหาฉันนะเธอ
มาแล้วได้ตังค์ว่ะ
สมจิต เออเออไปไป
เออ เอาห้อง